น้องไรอันจากกรุงเทพมหานครครับ ไรอันเพลงที่ไรอันจะร้องคือเพลง
แทนความคิดถึงครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ไกลห่างกันครั้งใด หัวใจไม่เคยว่างงาน เพราะว่าคิดถึง เธอทุกวัน เป็นคนสำคัญ ที่ฝันอยากเจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือเปล่า ห่วงตัวเองบ้างนะงานหนักก็พักสักคราววันใดที่ใจสุดเหงา ฝากดาวบอกว่าคิดถึง ไกลห่างกันลับตา มองฟ้าเฝ้าคอยรำพึง อยากฝากคำของใจคำหนึ่ง ส่งความคิดถึงจากใจ ไป เจอ คิดถึงเสมอเพียงเจอคนหน้าคล้ายๆ ฟังคนพูดเรื่องใด หัวใจก็แปลเป็นเธอ นับแม้เศษนาทีคอยวันที่กลับมาเจอ ไม่เห็นก็ห่วงเสมอ ถามถึงเธอในใจยามเหงา เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือเปล่า ห่วงตัวเองบ้างนะ งานหนักก็พักสักคราว วันใดที่ใจสุดเหงา ฝากดาวบอกว่าคิดถึง วันใดที่ใจสุดเหงา สบตาดาว แทนความคิดถึง
โอ้ ฟังเพลินจริงนะ พี่แก้วฮะ ให้กำลังใจกันหน่อยครับ
ค่ะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ไรอันถ่ายทอดเพลงของพี่ก๊อตในแบบของไรอันเอง แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากฟังแล้วแบบ เคลิ้มไปเลยค่ะ แทนความคิดถึงวันนี้เยี่ยมมากจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็ถึงได้บอกว่าการฝึกฝนแล้วก็ใจรักในอาชีพร้องเพลงนะครับ เพลงนั้นนะทำให้มีชีวิตได้แล้วส่งถึงเราได้ สิ่งหนึ่งเลยเกิดจากใจรัก เพราะเมื่อเขารักแล้วเนี่ยเขาก็จะหมั่นฝึกฝนทุกถ้อยคำเขาจะรู้คุณค่าของตัวหนังสือทุกตัวที่ถ่ายทอดออกมา มันก็เลยฝังเข้าไปในจิตวิญญาณ โดยที่บางทีเขาไม่ต้องไปประดิษฐ์และไปปั้นแต่งอะไรมากมาย มันมาเองโดยธรรมชาติ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันสบายตาจริงๆ แล้วซึ่งเพลงเพลงนี้นะครับ ก็คือเขาร้องได้นิ่งมาก ดีครับชอบครับ โชคดีครับลูก
ต้นทุนต้องบอกว่าต้นทุนเสียงเขามันมีมากกว่าคนอื่นอ่ะ แล้วความมีเสน่ห์เข้าไปอีก
เออ
เอาเหอะถ้าถอยหลังไป10 ปีไอ้นี่ทำผัวแน่นอน
นั่น ไรอันเอาไหม
เอาไม่เอาก็จะมอม ไม่สนมอม เอาจริง
<laughs> มันเอาจริงเลยเอาจริง
เอาจริงไม่รู้มันมีเสน่ห์คนมีเสน่ห์มันหายากเกินคำบรรยายไม่พูดอะไรแล้วเจ๊ต่อเลย
อ้าว <laughs> จะจบก็จบเชิญเชิญเกินคำบรรยายไปแล้ว
ก็เหมือนกันก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะเพราะว่าเวลาทุกครั้งที่ฟังเสียงไรอันนะลูกไม่เคยเบื่อเลยแล้วก็ ตั้งแต่ไบรอันมาเป็นแชมป์นะลูกแม่เนี่ยวันไหนมีถ่ายนี่แม่แบบใจอุ้ยมาจะได้ฟังเสียงไรอันแล้วว่ะ ฟังเสียงไรอันแล้วมันเหมือนมันจดจ่อ
รู้สึกเหมือนกัน
มันมีน้อยคนมากนะที่จะทำให้พวกเรารู้สึกแบบนี้อันนี้ก็คือเสียงเขาแบบถามว่าเขาไม่ได้เก่ง
เราอยากเจอเนาะเราอยาก
มากมายหรือเก๋าอะไรมากมายแต่ทุกอย่างเป็นตัวเขาแล้วมันมีเสน่ห์เก่งมากลูกครับ